รีวิวโรงแรม Marble Art เดอเลย Hotel นะครับ ที่จังหวัดเลยจ้า Marble Art Hotel Marble Art เดอเลย Hotel นะครับนี่ วับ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 เข้ามาก็เจอแบบว่า เป็นเตียงคู่เนาะก็คือใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนะครับนี่ อ่ะเห็นเตียง นี่เห็นตู้เสื้อผ้าเห็นเตียงเข้ามาปุ๊บแล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะเข้ามาห้องน้ำก่อน ห้องน้ำแบบว้าวเลยนะว้าวว้าวว้าวห้องน้ำมีอ่างแบบ มีอ่างโซดากับอ่างน้ำเปล่านะครับแล้วก็มีส่วนของ shower นี่ สะอาดสะอ้านลายหินอ่อนสวยงามอ่ะ มา แล้วทีนี้มาปุ๊บมาเจอห้องโถงใหญ่อีกนะครับจะเป็น home theater ตรงนี้นี่ถูกใจหนูเด่นเลย โอ้อลังมากเลยห้องละ1,000 กว่าบาทนะครับนี่มา มีโซฟานั่งสบายๆมา แล้วเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จ้านี่เปิดมาเลยนะคะนอกห้องจะเป็น นี่วิวสระว่ายน้ำนะคะ swimming pool สระใหญ่มากนะฮะยาวมาเลยนะครับนี่ สวยๆสวยๆมองเห็นภูเขาทางโน้นนะครับ สวยงามสวยงามอ่ะประทับใจเลยนะฮะนี่ข้างหลังก็เป็นป่าธรรมชาติ นี่เรามีระเบียงยาวแบบนี้เลยนะครับพักผ่อนสบายๆเก๋ๆสวยตั้งแต่เปิดประตูลิฟต์ออกมาเลยนะครับนี่มีภาพวาดสวยๆตกแต่งสไตล์แบบยุโรป เรียบเรียบหรูๆนะครับ โทนสีน้ำเงิน blue ก็สีเทาสีขาวตัดกันนะครับนี่ สวยมากเลย มาอ่ะให้ชม ภายในโรงแรมนี่มุมนี้ก็นั่งอลังการถ่ายรูปสวยนะครับอ่ะ นี่เดี๋ยวจะพาออกไปประตูใหญ่ตรงนี้จะเป็น Marble Art Pool นะครับ ว้ายอ้าว ออกไม่ได้เหรอ อ๋อต้องใช้คีย์การ์ดออกจะเป็นเฉพาะ ลูกค้าโรงแรมอ๋อเราไม่ได้เอาคีย์การ์ดลงมาอ่ะเดี๋ยวให้ส่องดูส่องดู สวยงามสวยงาม มา อ่ะเดินกันต่อนะครับนี่ที่ Marble Art Hotel เดเลย นี่นะครับ เบียร์บอยตรงนี้ก็เป็นล็อบบี้นะครับสวยๆ มุมล็อบบี้สวยมุมล็อบบี้สวยต้องรอเปิดไฟ อันนี้ช่วงเช้าก็จะมีเบรคฟาสต์อาหารเช้าตรงนี้นะครับ <laughs> มีโซฟาให้นั่งสบายๆ มาถึงโรงแรมแล้วนะครับ เราอยู่ที่ Marble Arch เดอ เลย Hotel นะครับ ที่จังหวัดเลยจ้ะ ว้าวว้าวเลยนะ ห้องพักดีมากเลยสวยนะครับ ด้านหน้าก็อลังการงานสร้างจ้า เรียบหรูดูแพงนะครับ เมื่อกี้เราชมด้านในไปแล้วเดี๋ยวให้ดูด้านนอกนะครับ ฉ่ำๆ นี่มุมด้านข้างมีศาลพระพรหม แล้วก็จะเป็น สระว่ายน้ำจ้านะครับ โอ้ยฉ่ำมากเลยสระว่ายน้ำ นี่พระอาทิตย์กำลังจะตก เดินสวยๆ ก็จัดสวนแบบสไตล์อังกฤษนะครับ โอ้ยสวยงามสวยงาม ห้องพงห้องพัก ชอบแนวนี้ชอบแบบนี้ สวยงามสวยงามนี่มีมุมนั่งจิบค็อกเทล จิบน้ำชายามบ่ายยามเย็น มีต้นสนจิงเกอร์เบล นะด้านบนก็จะเป็น สระว่ายน้ำจ้านะครับ เดินกันต่อนะฮะ Marble Arch เดินเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านนอกแล้วก็ด้านข้างโรงแรมจะเป็นสระว่ายน้ำจ้าเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับ สบายสบายสไตล์อังกฤษ ว้าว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 สระว่ายน้ำ อลังการงานสร้างเลยได้เห็นภาพมุมกว้าง โอ้ สวยสวย สวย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  สวยฉ่ำ สวยฉ่ำ นี่นะ ได้เห็นภาพมุมกว้าง สวยๆเลย รอพักอยู่ชั้น3นะครับ นี่เปิดออกมาก็เป็น โอ้ นี่ ใครที่อยู่ชั้น1ลงมาว่ายน้ำได้เลยนะครับ นี่ สวยๆ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ โอ้ ด้านล่าง มีที่นั่ง มีที่นั่ง อ๋อ มีที่นั่งเก๋ๆ นั่งคุยกันเบาๆ นั่งคุยกัน อ่ะเดี๋ยวเห็นภาพแบบมุมจริงหน่อยนะครับ นี่อันนี้ดูพรึบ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  สวยงามสวยงาม เราอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ มาร้านอาหารบ้านท่าแพจ้าร้านอาหารดังที่นี่มา ทานอาหารเย็นจ้ะดินเนอร์จ้ะมากินข้าวแลงอยู่นี่นะบ้านท่าแพนะครับนะจังหวัดเลยจ้ะ จังหวัดเลยเด้อนะจังหวัดเลยเด้อมา จองตรงไหนไว้เนาะนะครับมีบรรยากาศหลากหลาย นี่
ยำนะคะ แนะนำเป็นยำถั่วพูค่ะ แล้วก็ยำหัวปลีโบราณ
บรรยากาศดีมีหลายโซนนะครับ โอ้มีด้านบน อ๋อตัวนี้เป็นคาเฟ่ and bistro นี่ก็เป็นคาเฟ่ร้านกาแฟ ร้านอาหารก็จะอยู่ในโซนนี้นะครับ แต่ว่าญาติเราอยู่ตรงไหนเนาะจองตรงไหนไว้ จ้า อ๋อนี่เขาจะมีโซน ด้านในนะครับโซนด้านใน อ่ะเราจองห้องนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างใน บรรยากาศดีโอ้นี่ก็เป็นห้องแบบกึ่งส่วนตัว โอ้อลังการมากเลยชุดใหญ่ชุดใหญ่ <laughs> ครับ แน่ morning นะครับที่จังหวัดเลยนะครับ ว้าวหมอกหมอกหมอกเยอะมากทะเลหมอก จากชั้น 3 ของโรงแรม Marble Art เดเลยนะครับมา หมอก นี่ หมอกหมอกหมอก สระว่ายน้ำ อากาศฉ่ำมากเลย ฉ่ำมากแม่ สระว่ายน้ำของเรา ว้าวตอนนี้เราอยู่ที่แก่งคุดคูจ้าจังหวัดเลยนะจ๊ะ นี่แก่งคุดคูกม.0อู้หาดทรายธรรมชาติริมน้ำโขงที่แก่งคุดคู อ่ะอากาศกำลังเย็นสบายจ้ะ สวยงามสวยงามเรามาวันนี้เป็นวันที่23 มกรานะครับ นี่ หนองคายก็อีก185 กิโลปากชม44มาพามาลองกินตำบักหุ่งจากอยู่แก่งคุดคูมาแก่งคุดคูต้องกินมะพร้าวแก้วนะทำใหม่ๆเลยแล้วก็จะเป็นกุ้งแพนะครับนี่ สวยสวยสวยเดี๋ยวซูมให้ดูสวยงามสวยงาม เป็นแก่งยาวเลยนะแก่งหินธรรมชาติกลางแม่น้ำโขง นี่มีชาวบ้านหาปลา ไหลมองหาปลาอ่ะมา ก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะครับ ร้านรวงร้านค้า นี่แต่ว่าเราจะพามาดู ของกินของฝากนี่นะฮะจะเป็น มะพร้าวแก้ว แล้วก็จะเป็นกุ้งแพเนี่ยกุ้งแพนี่ signature ของที่นี่นะฮะกุ้งแพ กุ้งแพกุ้งทอด จ้า นี่จะเป็นร้านอาหารนะครับนั่งสบายๆริมโขง มาร้านอาหารที่แก่งคุดคูนะครับโอ้ นี่ เอ้าลงไปนั่งกินข้างล่างก็ได้โอ้ดีมากเลยนะ เก๋ๆเก๋ๆเอาขอลงไปดู บรรยากาศดี อ๋อนี่นะช่วง หน้าแล้งน้ำลงนี่ รับลูกค้านั่ง สบายๆ จ้า อ่ะมา ขึ้นบกขึ้นฝั่งก่อน <laughs> ช่วงนี้เพิ่นมาประชุมเทศบาลนะฮะประชุมสันนิบาต คนจะหลายมาจากหลายที่ อ่ะโต๊ะเราอยู่โน่นนะครับเราไปกินข้าวก่อน <coughs> มาเดินนะครับมาเดิน ร้านค้าร้านของที่ระลึกที่แก่งคุดคู้นะครับ แก่งคุดคู้ที่เชียงคานจ้ะ นี่ ก็เป็นเสื้อผ้า มะพร้าวแก้ว กระป๋องกระเป๋านะผ้าพื้นเมืองนี่ หลายอย่าง เครื่องจักสานนะครับโอ้สวยอันนี้คืออะไรเอ่ย มีเครื่องจักสานหน้าตาแปลกตา กระบมกระบม ตะก้งตะกร้าสวยๆน่ารักนะอ๋อ สวยดีสวยดีเอาไปเรียนหันมา เก๋ๆเก๋ๆชมตลาด จ้ะ ร้านค้าเป็นหย่อมๆอันนี้สวยสวยสวย ชุดเก๋ เสื้อชุดผ้าพื้นเมืองก็ไม่แพง100 150โอเค เออ ร้านเครื่องประดับสวยๆพญานาค แต่ที่แก่งคุดคู้นะครับจังหวัดเลย เดินดูก่อนเผื่อมีอะไรสะดุดตาสะดุดใจ ไม่แพงอะไรอย่างนี้ ชุดแมวชุดแมว <laughs> ชุดแมวหน่อย จ้ามาที่แก่งคุดคู้นะครับเขาทำโซนนี้โซนใหม่ เดินสบายๆไม่ตากแดด อ่า นะครับ
เนี่ยกำลังอะไร
โอ้เสื้อสวยนะ200
เสื้อมีไซส์ให้นะ
สวยดีสวยดีจ้า
มีหลายสีนะคะ
ครับ
สีขาวสีน้ำตาลแล้วก็สีนี้
อ่า จ้า อืมครับผม จ้าคุณแม่ขอบคุณครับ
สีขาวก็มีค่ะ
จ้าเดี๋ยวชมก่อนครับ
แบบแขนสั้นก็มีนะคะ
จ้า ครับคุณแม่จ้า ครับ มาถึงแก่งคุดคู้จังหวัดเลยนะต้องมาดูผีตาโขนนะครับ นี่จากโรงเรียนบ้านนาโคกโรงเรียนบ้านนาโคกอยู่ไหนลูก อยู่จังหวัดอะไรลูก อ๋อนี่เหรออยู่ไม่ไกลอ๋อปอไหนละคะนี่ปอไหนนะป.3คนเก่งเอ้ามา น้องๆมาทัศนศึกษานะบ้านนาโคก อยู่จังหวัดเลยนี่แหละนะครับ มา ลูกๆมาทัศนศึกษา นี่นะครับมา ดูผีตาโขน แก่งคุดคู้แก่งคุดคู้ <laughs> จ้าเอา นี่ มาแวะ แก่งคุดคู้นะครับมากินข้าวเที่ยงแล้วก็จะกลับนะครับไม่นี่บ่ได้นอนเชียงคานเสียดายอยู่นะครับ มาธุระมางานเลยได้แวะนิดนึงนะครับอ่ะตอนนี้ก็มาดูเนี่ยเขาทำ ของฝากขึ้นชื่อของที่นี่นะครับจะเป็นมะพร้าวแก้ว
นะครับ ไม่ได้ครับขนาด500ยังแถม 100แล้วครับผม
หรอ แซ่บบอแซ่บบอ
5 กล่อง
ชิมด้วยชิมด้วย
แถม6 เป็น 6 กล่องอันนี้เกรดเอ
ครับผม
เกรดเอ
เอา6 กล่อง 6 กล่อง100
อร่อยนิ่มนิ่มนิ่ม
แต่นี่ก็จะของ
เอาแบบสีขาวเหลืองหรือว่า
บรรยากาศที่ตลาดขายของที่ระลึกที่แก่งคุดคู้จังหวัดเลยนะครับ ยางเด่นยางเด่นจ้ะ แดดร้อนอยู่แต่ก็มีลมเย็นๆสบายๆนะครับมา ของกินพื้นเมืองคุณแม่ แต่เราอิ่มแล้ว มะพร้าวแก้วต่างๆนะครับมา ทางนู้นก็มี นี่ผีตาโขนทางโน้น
ค่ะบ่หวานบ่เอาเงินจ้ะ
ขนมล่ะอยากซื้ออะไรขนมนะครับ
มาเดินนะครับมาเดิน ร้านค้าร้านของที่ระลึกที่แก่งคุดคู้นะครับ แก่งคุดคู้ที่เชียงคานจ้ะ นี่ ก็เป็นเสื้อผ้า มะพร้าวแก้ว กระป๋องกระเป๋านะผ้าพื้นเมืองนี่ หลายอย่าง เครื่องจักสานนะครับโอ้สวยอันนี้คืออะไรเอ่ย มีเครื่องจักสานหน้าตาแปลกตา กระบมกระบม ตะกงตะกร้าสวยๆน่ารักนะอ๋อ สวยดีสวยดีเอาไปเรียนหันมา เก๋เก๋เก๋ชมตลาด จ้ะ ร้านค้าเป็นหย่อมหย่อม อันนี้สวยสวยสวย ชุดเก๋ เลือกชุดผ้าพื้นเมืองก็ไม่แพง100 150โอเค เออ ร้านเครื่องประดับสวยๆพญานาค